การทำความดีนั้นโดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหากไม่ทำ ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้สึกตัว พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โครงงานคุณธรรมขยะแปลงร่างสร้างคุณธรรม
งานคุณธรรมขยะแปลงร่างสร้างคุณธรรม
น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้วยหลักอริยสัจสี่ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร
ที่มาและความสำคัญ ในสภาพปัญหาปัจจุบันพบว่า พื้นที่ในบริเวณโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร มีขยะตามพุ่มไม้ และบริเวณทางเดินในโรงเรียน สาเหตุเนื่องจากนักเรียนในโรงเรียนบางส่วนไม่ทิ้งขยะลงในถังขยะ และพบว่าขยะส่วนใหญ่เป็นขยะพลาสติก ขวดพลาสติก กล่องนม แก้วน้ำ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร จึงได้ดำเนินการแก้ปัญหาหาวิธีการขับเคลื่อนแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ลงสู่กิจกรรมขยะแปลงร่างสร้างคุณธรรม และปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้เรียนในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และประเทศชาติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร จึงได้ดำเนินการแก้ปัญหาหาวิธีการขับเคลื่อนแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ลงสู่กิจกรรมขยะแปลงร่างสร้างคุณธรรม
ปัจจัยภายนอก 1. พฤติกรรมที่ขาดความรับผิดชอบ และยังขาดจิตสำนึกที่ดีของตัวนักเรียนเอง 2. ปัจจัยภายใน โดยพวกเราได้ทำการศึกษาปัญหาพบว่านักเรียนบางส่วนมีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตค่อนข้างมักง่าย มักทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทำให้บริเวณโรงเรียนไม่สะอาด ซึ่งมีสาเหตุมาจาก 2 ปัจจัย 1. ปัจจัยภายใน พฤติกรรมที่นักเรียนขาดความรับผิดชอบ และขาดจิตสำนึกที่ดีของตัวนักเรียนเอง 2. ปัจจัยภายนอก สภาพแวดล้อม ชุมชน ครอบครัวที่นักเรียนอาศัยอยู่
พวกเราจึงได้นำหลักธรรมอริยสัจสี่มาเป็นการดำเนินโครงงาน โดยอริยสัจสี่เป็นหลักธรรมที่เป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ 1. ทุ คือปัญหา 2. สมุทัยคือสาเหตุ 3. นิโรธ เป้าหมาย 4. มรรคคือทางแก้ รวมทั้งได้นำคำสอนของในหลวงมาเป็นแนวทางการดำเนินโครงงานคุณธรรมด้วย พวกเราจึง
กิจกรรมเด่นของพวกเราคือ กิจกรรมขยะแปลงร่างสร้างคุณธรรม กิจกรรมเด่นของพวกเราคือ กิจกรรมขยะแปลงร่าง กิจกรรมทำความสะอาดเขตรับผิดชอบตอนเช้าก่อนเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมธนาคารขยะคัดแยกขยะก่อนทิ้ง จากการทำโครงงานนี้ ตลอดปีการศึกษาส่งผลให้นักเรียน คณะครูบุคลากรโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร100%เป็นผู้มีจิตสาธารณะมากขึ้น มีวินัยในการทำความสะอาดในบริเวณโรงเรียน มีจิตใจที่ดีต่อส่วนรวมและมีความรับผิดชอบต่อสังคม